เมื่อครั้งหนึ่ง ความคิดที่จะจับแสงอาทิตย์และส่งพลังงานมายังโลกของเรานั้น ดูเหมือนจะเป็นเรื่องในนิยายวิทยาศาสตร์เท่านั้นเอง แต่ในวันนี้มันไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไปแล้ว ลองจินตนาการสิคะ พื้นที่กว้างใหญ่ในอวกาศที่มีแผงโซลาร์เซลล์นับพันๆแผง ลอยอยู่อย่างสง่างาม กำลังดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์โดยไม่มีเมฆบดบัง และไม่ได้รับผลกระทบจากกลางวันกลางคืน ที่ทำให้พลังงานแสงอาทิตย์บนโลกของเรามีข้อจำกัด ตอนนี้ขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับคุณอาลีฮาจิมิรี ศาสตราจารย์คนเก่งที่มีความฝันใหญ่โต และมีความสามารถที่จะทำให้ฝันเหล่านั้นเป็นจริงที่ Caltech สถาบันที่มีชื่อเสียงในการขยายขอบเขตของวิทยาศาสตร์ คุณอาลีนั้นไม่ได้แค่ฝันถึงแผงโซลาร์เซลล์ในอวกาศเท่านั้น แต่เขาและทีมงานกำลังทำงานเพื่อทำให้มันเป็นจริงได้ ในการทดลองที่ทำลายขีดจำกัดเดิมๆ ทีมงานของเขาได้ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์กับยานอวกาศต้นแบบ และแผงเหล่านั้นได้ทำอะไรที่น่าทึ่งมากๆ พวกเขาได้เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นคลื่นไมโครเวฟ แล้วส่งคลื่นเหล่านั้นกลับมายังโลก ทำให้หลอดไฟ แอล อี ดี ที่ตั้งอยู่ห่างออกไปประมาณหนึ่งฟุต สว่างขึ้นเหมือนดวงดาวเล็กๆ และไม่หยุดแค่นั้น พวกเขายังสามารถส่งพลังงานเล็กน้อยไปยังตัวรับ ที่ตั้งอยู่บนหลังคาอาคารทดลองของพวกเขาในเมืองแพซาดีนา แคลิฟอร์เนีย ที่แสนจะมีแดดจัดอีกด้วย ที่จริงมันอาจจะไม่ใช่ปริมาณพลังงานที่มากมายอะไร แต่ก็พอที่จะพิสูจน์ได้ว่า การส่งพลังงานไร้สายจากอวกาศมายังโลกนั้นเป็นไปได้จริงๆ การทดลองนี้สำคัญมาก เพราะมันเป็นขั้นตอนแรกที่อาจนำไปสู่แหล่งพลังงานสะอาดที่มีศักยภาพมหาศาล คุณอาลีมีความมั่นใจว่าเทคโนโลยีนี้อาจจะปลอดภัยกว่าแสงแดดที่ตกกระทบโลกของเราโดยตรง เพราะพวกเขาสามารถควบคุมความเข้มของคลื่นได้ พวกเขามีเป้าหมายให้ความเข้มของคลื่นเหล่านั้น น้อยกว่าแสงอาทิตย์ที่ส่องลงมายังโลก ถ้าขยายมุมมองออกไป การหาทางเปลี่ยนไปใช้พลังงานสะอาดนั้นเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงมากๆ ผู้นำในด้านธุรกิจวิทยาศาสตร์และนโยบายสาธารณะ ต่างกำลังพูดถึงและวางแผนกันอย่างเข้มข้นในการประชุมใหญ่ๆ อย่าง The New York Times Climate Forward และในหนึ่งในการประชุมเหล่านั้น การสาธิตของ Caltech กลายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ของการที่พลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศกำลังเดินออกจากเงามืดของแนวคิดเรื่องพลังงานอื่นๆ เช่นนิวเคลียร์ฟิวชัน หรือไฮโดรเจนสะอาดที่มีราคาถูก เมื่อพูดถึงแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ คุณนิโคไลโจเซฟ นักวิเคราะห์ที่มีความฉลาดมากๆที่ศูนย์การบินอวกาศก็อดดาร์ดของนาซาคิดว่าสถานีพลังงานจากอวกาศเหล่านี้ อาจจะให้พลังงานถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานทั่วโลก ภายในปีคริสต์ศักราช สองพันห้าสิบ นั่นเหมือนกับการเปิดไฟสว่างให้กับผู้คนมากมายเลยทีเดียว เรื่องราวของพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศนั้น ย้อนไปไกลถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เมื่อนักเขียนที่มีชื่อเสียง อย่างไอแซค อาซิมอฟ เขียนเรื่องเกี่ยวกับสถานีพลังงานแสงอาทิตย์ ที่ส่งพลังงานมายังโลกโดยใช้คลื่นไมโครเวฟ แล้วพอถึงช่วงที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นาซาและกระทรวงพลังงานก็เริ่มให้ความสนใจกับแนวคิดนี้ เพื่อหาทางเลือกที่ดีกว่าน้ำมันที่มีราคาแพง เมื่อถึงช่วงกลางปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นาซาภายใต้การนำของจอห์นซีแมนกิน พบว่าเทคโนโลยีนี้เชื่อถือได้ แต่ราคาไม่ค่อยจะเอื้อมถึงได้นัก ในขณะนั้น การส่งของขึ้นไปยังอวกาศนั้นมีราคาสูงมาก แต่รู้ไหมคะ สถานการณ์ได้เปลี่ยนไปแล้วในปัจจุบัน ผู้ที่เข้ามาเป็นตัวละครหลักในเวทีนี้คืออีลอน มัสก์ และบริษัทเปลี่ยนเกมอย่าง SpaceX พวกเขาได้ทำให้การเดินทางไปยังอวกาศมีราคาถูกลงอย่างมาก เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพ ตั้งแต่ช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ถึงปีคริสต์ศักราช สองพัน การส่งสิ่งของไปยังวงโคจรต่ำของโลกมีราคาประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกแสนห้าหมื่น บาทต่อกิโลกรัม แต่ตอนนี้ด้วยบริษัทอย่าง SpaceX ทำให้ราคานั้นดิ่งลงไปมาก เหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว ห้าหมื่นสามพัน บาทต่อกิโลกรัมเท่านั้น นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะมันหมายความว่าต้นทุนที่เคยเป็นเรื่องใหญ่ในการสร้างสถานีพลังงานในอวกาศนั้น ตอนนี้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นมาก การทบทวนของนาซาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ได้ประเมินราคาสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศในกิโลวัตต์แรกที่มากกว่า สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นเท่ากับประมาณ หนึ่งแสน ล้านดอลลาร์สหรัฐของวันนี้ ซึ่งเพียงพอที่จะจ่ายไฟให้กับหลอดไฟ แอล อี ดี หนึ่งร้อย ล้านหลอด แต่ถึงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด พวกเขาได้ลดการประเมินนั้นลงไปเหลือ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐในปัจจุบันตามอัตราเงินเฟ้อ และตอนนี้การศึกษาสำหรับองค์การอวกาศยุโรปในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบสอง ระบุว่าราคาอาจจะถูกลงไปอีก อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเอง ราเมสนาม นักลงทุนที่ฉลาดในด้านสภาพอากาศและพลังงานสะอาด ก่อนหน้านี้เขาเคยมีความสงสัย แต่ตอนนี้ด้วยค่าใช้จ่ายในการส่งของขึ้นอวกาศที่ลดลง ทำให้เขาเริ่มมองหาบริษัทพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศเพื่อลงทุน การเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจการเดินทางสู่อวกาศ ได้เปลี่ยนคนที่เคยมีความสงสัยให้กลายเป็นผู้เชื่อมั่น แล้วพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศนั้นทำงานอย่างไร เริ่มกันที่หลักการง่ายๆ เราจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ในอวกาศ แผงเหล่านี้จะรับแสงอาทิตย์ได้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน เพราะไม่มีเมฆหรือฝนมาบดบัง พวกมันจะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นไฟฟ้า แล้วจึงเปลี่ยนไฟฟ้านั้นเป็นคลื่นไมโครเวฟ คลื่นเหล่านี้ถูกส่งลงมายังโลก ที่ซึ่งเรามีอุปกรณ์รับสัญญาณพิเศษที่รองรับคลื่นไมโครเวฟเหล่านั้น หลังจากนั้น คลื่นเหล่านี้ก็จะถูกเปลี่ยนกลับเป็นไฟฟ้า และส่งเข้าระบบไฟฟ้าของเราได้เลยค่ะ ความพิเศษของคลื่นไมโครเวฟ คือมันสามารถทะลุผ่านเมฆและฝนได้ ดังนั้น เราสามารถพึ่งพาพลังงานชนิดนี้ได้ ไม่ว่าภูมิอากาศจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ก็มีปัญหาทางวิศวกรรมที่ต้องแก้ไขหลายอย่าง แม้ว่าศาสตราจารย์อาลีฮาจิมิรีและทีมงานของเขาที่ Caltech จะได้แสดงให้เห็นว่าการส่งคลื่นไมโครเวฟจากอวกาศลงมายังโลกนั้นทำได้จริง แต่พวกเขาก็ส่งพลังงานได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ยังไม่มีใครสามารถส่งพลังงานไปได้เกินกว่า สองถึงสาม กิโลเมตร และถ้าเราต้องการจะส่งพลังงานไปยังเมืองต่างๆ เราจะต้องส่งมันไปได้หลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียว แต่ศาสตราจารย์ฮาจิมิรีไม่เคยท้อใจ เขามีแผนที่จะใช้ยานอวกาศที่มีลักษณะเหมือนใบเรือที่บางเบาและมีเสาอากาศจำนวนมาก เพื่อรวมและส่งลำแสงที่มีพลังงานสูงตรงไปยังโลก เพื่อจะส่งพลังงานที่เพียงพอมายังโลกให้เห็นเป็นรูปธรรมได้จริงๆ เรามาพูดถึงขนาดของโครงการนี้กันบ้างค่ะ โครงสร้างที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยสร้างในอวกาศจนถึงตอนนี้คือสถานีอวกาศนานาชาติ หรือ ไอ เอส เอส ที่มีความยาว สามร้อยห้าสิบเจ็ด ฟุต แต่เพื่อที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรากำลังพูดถึงโครงสร้างที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือโครงสร้างที่มีขนาดกว้างหลายพันฟุตเลยทีเดียวค่ะ และเพราะเรายังไม่มีคนงานก่อสร้างในอวกาศ ดังนั้น เราจะต้องการหุ่นยนต์จำนวนมหาศาลเพื่อสร้างโครงสร้างเหล่านี้ในวงโคจร ความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราต้องใส่ใจ การส่งคลื่นพลังงานที่มีพลังสูงผ่านอวกาศมายังโลกนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เราสามารถทำได้โดยไม่คำนึงถึงผู้คนที่อยู่ด้านล่าง คลื่นไมโครเวฟและเลเซอร์สามารถทำให้เกิดอันตรายได้ หากมีระดับที่สูงเกินไป ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงกำลังทำงาน เพื่อให้มั่นใจว่าคลื่นพลังงานที่ถูกส่งมานั้นอยู่ในขอบเขตที่ปลอดภัย และถึงแม้ว่าเราจะรู้จักคลื่นไมโครเวฟอย่างดีแล้วก็ตาม เรายังต้องการการวิจัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้น เมื่อเราส่งคลื่นเหล่านี้จากอวกาศมายังโลก หลังจากทั้งหมดแล้ว เราต้องการให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้นกับเทคโนโลยีนี้ไม่ใช่รู้สึกกลัวมัน นอกจากนี้ยังมีประเด็นเกี่ยวกับกฎระเบียบที่เราต้องเดินทางผ่านอีกด้วย เหมือนกับว่าคุณต้องการใบอนุญาตเพื่อที่จะสามารถออกอากาศรายการวิทยุได้ คุณก็จำเป็นต้องได้รับอนุญาตในการส่งพลังงานจากอวกาศเช่นกัน สิ่งนี้ไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการรักษาความเป็นระเบียบเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับการทำให้แน่ใจจริงๆ ว่าคลื่นพลังงานของดาวเทียมหนึ่งไม่ไปรบกวนดาวเทียมอื่นๆ สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศ ที่เปรียบได้เหมือนกับองค์การสหประชาชาติของคลื่นวิทยุนั้น จะต้องให้สัญญาณไฟเขียวและปกป้องความถี่ ที่สถานีพลังงานแสงอาทิตย์ในอวกาศจะใช้ ด้วยความท้าทายทั้งหมดที่กล่าวมานี้ ผู้เชี่ยวชาญบางคนกล่าวว่า เราอาจจะเห็นพลังงานแสงอาทิตย์จากอวกาศเริ่มต้นขึ้นจริงๆ ในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบ ถึงปีคริสต์ศักราช สองพันสี่สิบ ถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดี มันเป็นเวลาที่ต้องรอนานสักหน่อย แต่ความฝันในการเข้าถึงกระแสพลังงานที่สะอาดและต่อเนื่องจากอวกาศนั้น มีค่าเกินกว่าที่จะไม่ไล่ตามมัน ความคิดที่จะนำพลังงานจากดวงอาทิตย์ซึ่งอยู่บนอวกาศ หรือที่เรียกว่า เอส บี เอส พี มาใช้นั้น อาจจะฟังดูเหมือนเรื่องในหนังไซไฟ แต่จริงๆ แล้ว มีนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจริงๆ ที่กำลังทำงานเกี่ยวกับสิ่งนี้อยู่ในตอนนี้เลยล่ะค่ะ หนึ่งในนั้นคือซันเจวิเจนดรัน จากองค์การอวกาศยุโรปหรือ อีซ่านั่นเอง เขาใช้เวลาในอาชีพของเขาไปมากมายกับการสำรวจดาวอังคาร แต่เมื่อปัญหาการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศเริ่มจะเข้าขั้นวิกฤต เขาก็เริ่มหันกลับมามองโลกของเรา และเขาก็ถามตัวเองว่า อวกาศสามารถช่วยเราเอาชนะวิกฤตภูมิอากาศได้อย่างไรบ้าง คำถามนี้เองที่นำไปสู่การเกิดของโปรแกรม Solaris ซึ่งเขาเป็นผู้นำ อีซ่ากำลังรวบรวมรายงานใหญ่ซึ่งมีกำหนดจะเสร็จในคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า เพื่อหาคำตอบว่า เอส บี เอส พี เป็นไปได้ทางเทคนิคและเศรษฐกิจหรือไม่ แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยุโรปเพียงอย่างเดียว ยังมีที่อเมริกาในรัฐมิชิแกน มีบริษัทที่ชื่อ Vertasolis และที่สหราชอาณาจักรมี Space Solar ที่กำลังพัฒนาระบบ เอส บี เอส พี ของตัวเองด้วย แต่ไม่ใช่แค่บริษัทเริ่มต้นที่กำลังทำงานเกี่ยวกับสิ่งนี้ แต่หน่วยงานรัฐบาลขนาดใหญ่ก็ไม่น้อยหน้า อย่างเช่น นาซา กองทัพอากาศสหรัฐ หน่วยงานสำรวจอวกาศแห่งประเทศญี่ปุ่นหรือ จาซ่า นอกจากนี้ยังมี อีซ่า และหน่วยงานอวกาศของจีน พวกเขากำลังจัดทำรายงานและแผนงานที่จะแชร์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ห้องแลบวิจัยของกองทัพเรือสหรัฐก็เป็นที่น่าสนใจเป็นพิเศษ เพราะพวกเขาได้เริ่มทดลองการส่งพลังงานผ่านระยะไกลอยู่หลายครั้ง เป็นเหมือนการบอกกับโลกว่า ดูสิ พวกเราทำได้ และหวังว่าจะได้รับความสนใจจากทั่วโลก แต่เราก็ยังไม่ควรเพิ่งดีใจไปก่อน ดอกเตอร์พรจัฟฟี่ จากห้องแลบวิจัยของกองทัพเรือสหรัฐกล่าวว่า เรายังไม่แน่ใจเลยว่า เอส บี เอส พี จะเป็นไปได้จริงหรือไม่ หรือแม้แต่เราจะต้องการมันจริงๆหรือไม่ เพราะอาจจะมีแหล่งพลังงานทดแทนอื่นๆที่สามารถทำงานได้ดีเพียงพอ ทำให้ เอส บี เอส พี อาจไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำ มันก็เหมือนกับการเดิมพันในการแข่งม้า คุณไม่อยากจะวางเงินทั้งหมดไว้ที่ม้าตัวเดียว ไม่ว่ามันจะดูวิ่งเร็วแค่ไหนก็ตาม อย่างไรก็ตาม นักคิดใหญ่อย่างนายวิเจนรันก็ยังมั่นใจว่า เอส บี เอส พี ควรได้รับโอกาสที่เป็นธรรม โดยเฉพาะเมื่อคุณพิจารณาว่าเราได้ลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ในการวิจัย อย่างเช่นปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทุกปี นายวิเจนรันเสนอว่า ถ้าเราใช้เงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อปีในการวิจัย เอส บี เอส พี เราอาจจะสามารถทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานอวกาศได้ภายใน สิบ ปีเท่านั้นเอง ลองจินตนาการสิคะ ในเพียง สิบ ปี เราอาจจะสามารถดึงพลังงานที่สะอาดและไม่หมดสิ้นจากอวกาศมาใช้ได้ ถ้าเราแค่ลงทุนอย่างจริงจัง เป็นคำกล่าวที่กล้าหาญมาก แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าการลงทุนสามารถช่วยเปลี่ยนไอเดีย จากแค่ความคิดเป็นความจริงได้ ลองจินตนาการถึงโลกในอนาคต ที่พลังงานสะอาดไม่มีที่สิ้นสุด ถูกส่งมาจากอวกาศลงมายังโลก ทำให้บ้านเรา โรงงาน และรถยนต์ สามารถใช้ไฟฟ้าได้โดยไม่ทำลายโลกของเรา นั่นคือเป้าหมายสูงสุดของการผลิตพลังงานโซลาร์จากอวกาศหรือที่เรียกว่า เอส บี เอส พี นั่นเอง ถ้าพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นจริง มันจะทำให้เราลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลได้อย่างมาก เราจะสามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ช่วยต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ มันเหมือนกับการเปิดสวิตช์เข้าสู่ยุคใหม่ของพลังงานที่สะอาดและหมุนเวียนได้ แต่ทางสู่ เอส บี เอส พี นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มีความยากทางวิศวกรรมมากมาย ที่ทำให้นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ต้องทุ่มเทอย่างหนัก การสร้างโครงสร้างขนาดใหญ่หลายพันฟุต ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายของอวกาศ การรับรองความปลอดภัยของการส่งพลังงานมายังโลก และการแก้ไขปัญหาด้านกฎระเบียบต่างๆ จะต้องใช้เวลา ใช้เงินทุน และต้องการความร่วมมือจากหลายๆประเทศด้วย แต่ถ้าคิดถึงผลลัพธ์ที่จะได้รับ มันก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่จนไม่สามารถมองข้ามไปได้เลย เพราะ เอส บี เอส พี สามารถจ่ายไฟได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนหรือสภาพอากาศแบบไหนก็ตาม มันอาจจะเปลี่ยนเกมสำหรับพื้นที่ห่างไกล ที่ติดตั้งสายไฟฟ้าแบบดั้งเดิมได้ยาก และยังสามารถให้แหล่งพลังงานที่ต่อเนื่องสำหรับการช่วยเหลือ เมื่อโครงสร้างพลังงานถูกทำลายจากภัยพิบัติ แม้จะมีความท้าทายและความยาก แต่ความสนใจใน เอส บี เอส พี ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ด้วยค่าใช้จ่ายในการส่งวัสดุขึ้นสู่อวกาศที่ลดลง ซึ่งเป็นผลมาจากบริษัทอย่าง SpaceX ทำให้ค่าใช้จ่ายที่เคยสูงลิบลิ่ว กลายเป็นเรื่องที่จัดการได้ง่ายขึ้น ทั้งรัฐบาลและบริษัทเอกชนเริ่มให้ความสนใจมากขึ้น พวกเขาเริ่มลงทุนมากขึ้นในงานวิจัยและพัฒนา และเราคาดว่าจะเห็นการพัฒนาทางเทคโนโลยีที่จะทำให้ เอส บี เอส พี เป็นไปได้ มันก็เหมือนกับเรื่องราวในช่วงต้นๆของอินเทอร์เน็ตหรือสมาร์ทโฟน ที่หลายคนอาจจะสงสัยในตอนแรก แต่เมื่อมันเริ่มต้นไปแล้ว มันอาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราได้ สำหรับเส้นตายของเรื่องนี้ ถ้าพูดตามความเป็นจริงเรากำลังมองไปที่อีกหลายสิบปี ในช่วงปีคริสต์ศักราช สองพันสามสิบ หรือคริสต์ศักราช สองพันสี่สิบ เราอาจจะเห็นระบบ เอส บี เอส พี ที่เริ่มทำงานได้ ถ้าเรายังคงรักษาแรงดลใจได้ต่อไป มันเป็นการรอคอยที่นานแสนนาน แต่สิ่งที่ดีที่สุดมักจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ขณะนี้เรากำลังวางรากฐานไว้ให้ผู้ฝันและผู้ลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร ผู้ประกอบการ และนักการเมือง ทุกคนกำลังทำหน้าที่ของตน เพื่อเปลี่ยนจากเรื่องในหนังไซไฟให้กลายเป็นความจริง และแม้ว่าดวงอาทิตย์อาจจะดูห่างไกล แต่พลังงานที่พวกมันเสนอให้อาจจะใกล้มือเราซะแล้ว ใครจะรู้ ในอนาคตอันไม่ไกลเกินไป เราอาจจะมองขึ้นไปที่ท้องฟ้ายามค่ำคืนและขอบคุณดวงอาทิตย์ ไม่เพียงแต่สำหรับวันใหม่ แต่สำหรับพลังงานสะอาดที่ขับเคลื่อนชีวิตของเรา